ตอนนี้เราก็ <laughs> แล้วก็นั่งรออยู่ม้าหินอ่อนเพราะว่าเราก็จะประชุมเรื่องไปเที่ยวเซมกันนะคะอุ้ยตาบวมมากเลยอ่ะนอนดึกนะคะ <laughs> แล้วก็เพิ่งตื่นแน่ ข้าวเช้าวันนี้ก็คือ ขนมจีบนะคะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูเขินจัง
เมนูเดียวกันเลยค่ะขนมจีบกับนางกีตัน
<laughs> สวัสดีค่ะเพื่อนซอฟถ่าย vlog ค่ะถ่าย vlog ค่ะ โอ้ยเหี้ย โอ้
ทีนี้นะคะเพิ่มเติมอย่าลืมว่าเดือนที่เราไปเดือนมีนานะคะ
เดือน
ก็เดือนนี้แหละ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปซื้อดอกไม้กันนะคะ
ไม่เห็นเลยอ่ะมืดมากเลยอ่ะ ได้เวลาช้อปปิ้งสำหรับการ
ดีค่ะก็คือร้านดอกไม้เยอะแยะมากมายเมื่อกี้ที่เราไปดูร้านดอกไม้มานะคะแล้วก็ไม่ได้อะไรกันสักคนเลยนะคะไปดูแบบแป๊บเดียวเลย <laughs> ก็ขึ้นมาแล้วค่ะเดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยไปดูอีกทีนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ทำผมแล้วนะคะก็ลอนปลายนิดหน่อยดูออกไหมอ่ะ <laughs> นี่ค่ะแล้วก็ทำผมแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็อยู่ในห้องนะคะกับเพื่อนๆอีกหลายคนแต่ว่าเพิ่งหมดคาบแรกนะคะคาบ3เรามีสอบนะคะก็อีก50นาทีไปสอบกันค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรก็น่าจะทยอยเขียน friendship นะคะหนังสือไม่อ่านแล้วค่ะ <laughs> จบแล้วนะคะเพราะว่ามีที่เรียนแล้ว โอ <laughs> เค ต่อจากเมื่อกี้ไม่กี่วินาทีนะคะคือเพื่อนๆทุกคนอยากให้เราปล่อยผมนะคะไม่ต้องมัดครึ่งหัวแล้วก็จะทำตามเพื่อนๆนะคะ <laughs> อย่ามองหน้ากูอย่างนั้นสิ ไอ้เหี้ยกูอัดวิดีโอไว้แล้วกูลืมปิด <laughs> โอ๊ยเวรกรรม ทำไมกล้องกูมันมัวอย่างนั้นนะ
ทรงผมที่เปลี่ยนไปในวันใด
นั้นเพื่อนๆก็กำลังทำผมแล้วก็ปั่นงานแล้วก็เล่นเกมแล้วก็มากมายนะคะ <laughs> ตอนนี้เราก็กำลังจะสอบแล้วนะคะเพราะตอนนี้มันคาบ3แล้วแต่ว่าโอ๊ยโซโล่โรเซ่กำลังจะออกแล้ว Treasure Map ก็ออกมาแล้วแล้วแบบ ต้องสอบก่อน oh my god แล้ววันนี้ก็ยังต้อง มีปัจฉิมเราก็ได้พูดกล่าวแสดงความรู้สึกด้วยซึ่งตื่นเต้นมากไม่มีสติเลยวันนี้ oh my god ช่วยด้วย ก็ให้กำลังใจเราด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปส่งงานชิ้นสุดท้ายของเราแล้วนะคะหรือเปล่าวะเหลือโครงงานการงานส่งยังต้องทำอะไรอีกไหม ถึงเวลากินข้าวแล้วแต่ว่าเพื่อนๆยังแบบว่ารับจ้างรับจ็อบทำซาลอนอยู่นะคะแล้วก็เลยรอดู comeback โรเซ่นะคะเห็นไหมอ่ะ นะคะแต่ว่าเรายังไม่ได้ดู Treasure Map เลย oh my god
Do you wanna get like me? Spend some things all on me. Do you wanna get like me? Spend some things all on me. Do you wanna get like me? Spend some things all on me. 1003, 1003, 2003.
แล้วก็ ปั่นวิวโรเซ่กันอยู่นะคะ ก็ตอนนี้เพื่อนๆในห้องก็บางทีก็ไปปั่นงานหรือไม่ก็ไปเตรียมตัวอะไรต่างๆนานานะคะก็ เราก็แต่งหน้าเพิ่มก็คือติด glitter นะคะแล้วก็มัดผม นี่นะคะเราก็คิดว่าเราจะได้ทรงผมที่เราต้องการแล้วค่ะเราก็จะทำทรงนี้ค่ะแล้วเราก็น่าจะไปซื้อดอกไม้แบบกับมงกุฎดอกไม้เพิ่มอีกนิดหนึ่งนะคะทำไมกล้องมัวจังนั่นแหละก็ นั่นแหละค่ะ ก็มาอัปเดตเท่านี้นะคะต่อไปจะถ่ายอะไรก็รอดูว่ามีจังหวะไหนที่ถ่ายได้นะคะ
이 비가 머리 위로 쏟아지면 벅차고 말겠죠. 내 마음도 머물러줘요. 아직까진 그대 없이 나 혼자 이 비를 맞기엔 아직 어리고 조금 무서워. 금방 그칠 거란 걸 뻔히 다 알면서도 그댈 찾네요. 이제 그만 다 그칠까. 이 빗물도 내 눈물도 비에 젖어 추위에 떨고 싶진 않아요. 정말 언젠가 너무 차디찼던 빗물이 따뜻한 눈물이 되어 흘러내리겠죠. 괜찮아요. 금방 지나갈 소나기죠. 그냥 스쳐 지나간 소나기죠. 그런 감정이죠. 난 정말 그대를 만나 행복했던 많은 추억들을 빗물에 잃지 않아요. 내리는 비가 그칠 때쯤에 그때 다시 만나요. 우리 다시 웃으며 함께 있을게요. 이제 그만 다 그칠까. 이 빗물도 내 눈물도 비에 젖어 추위에 떨고 싶진 않아요. 정말 언젠가 너무 차디찼던 빗물이 따뜻한 눈물이 되어 흘러내리겠죠. 괜찮아요. 금방 지나갈 소나기 지금은 흠뻑 젖어가고만 있죠. 우산을 필임조차 없나요? 하지만 우린 알아요. 잠시만 울게요. 빗물에 기대어 우리의 슬픈 눈물을 그대가 보지 못하게. 우리 이젠 안녕. 이제 그만 다 같일까. 이 빗물도 내 눈물도 비에 젖어 추위에 떨고 싶지 않아요. 정말 언젠가 너무 차게 젖은 빗물이 따뜻한 눈물이 되어 흘러내리겠죠. 괜찮아요. 금방 지나갈 소나기죠.